อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 5 จุดที่ราฟ รังนิกต้องรีบทำ หากหวังที่จะนำแมนยูติดท็อปโฟร์ เปิด 5 จุดสำคัญที่ราฟ รังนิกต้องรีบแก้ไข เพื่อนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดท็อปโฟร์ให้จงได้ ราฟ รังนิกผู้จัดการทีมชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในเส้นทางที่ยากลำบากมากขึ้นกับโอกาสติด4อันดับแรกในฤดูกาลนี้ หลังจากทำได้แค่เปิดโอลด์แทฟฟอร์ดเสมอเซาท์แฮมป์ตันไป 1-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา จากผลเสมอนัดนี้ทำให้แมนยูรั้งอันดับ 5 ของตาราง มี 40 คะแนนจาก 24 นัดเท่ากับเวสต์แฮมทีมอันดับ 4 แต่ผลต่างประตูได้เสียของปีศาจแดงเป็นรอง และนำอาร์เซนอลแค่แต้มเดียวจากการเล่นมากกว่าถึง 2 นัด หากรังนิกต้องการนำแมนยูติดท็อปโฟร์เพื่อคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าก็จะต้องรีบแก้ไข 5 จุดดังนี้ 1. ใส่สัญชาตญาณนักฆ่า ตลอด 3 นัดล่าสุดที่แมนยูลงสนามเจอกับมิดเดิลสโบร เบอร์สลีย์และเซาท์แฮมป์ตัน มีเหตุการณ์เกิดขึ้นให้เห็นซ้ำกันเหมือนเดจาวู ทั้ง 3 นัดปีศาจแดงได้ประตูออกนำ 1-0 ตั้งแต่ครึ่งแรก ก่อนโดนเดอะบอโร่ตีเสมอในครึ่งหลัง และพ่ายดวลจุดโทษทำให้ร่วงตกรอบ 4 FA คัพ ขณะที่พรีเมียร์ลีก 2 นัดล่าสุดก็เหมือนกัน เมื่อออกนำทั้งเบอร์สลีย์และเซาท์แฮมป์ตันได้ในครึ่งแรก และโดนตีเสมอในครึ่งหลัง ส่งผลให้เก็บได้แค่ 2 คะแนนแทนที่จะได้ 6 คะแนน ทั้ง 3 นัด ปีศาจแดงเล่นได้เหนือกว่าคู่แข่งในครึ่งแรก ก่อนจะพลิกกลับมาเป็นรองในครึ่งหลัง โดยจากนี้ไปรังนิกต้องพยายามทำให้ลูกทีมมีสัญชาตญาณนักฆ่ามากขึ้น เพื่อยิงประตูหนีห่างให้ได้ มิฉะนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะโดนตีเสมออีก 2. ปลุกฟอร์มโด คริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงให้กับแมนยูในเกมเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันแต่ก็ยังทำประตูไม่ได้ โรนัลโดสร้างสถิติที่ไม่น่าจดจำเมื่อยิงไม่ได้มา 6 เกมติดเข้าไปแล้ว ทำลายสถิติที่ตัวเองเคยทำเอาไว้ 5 นัดติดสมัยเล่นให้กับมาดริดเมื่อปี 2010 รังนิกต้องพยายามปลุกฟอร์ม CR7 ให้ได้ เพราะหากทำไม่ได้ก็คงวืดท็อปโฟร์ และแข้งโปรตุเกสก็คงอำลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดไปด้วย 3. ขันแนวรับให้แน่นขึ้น แนวรับปีศาจแดงยังคงมีปัญหา โดยเฉพาะแฮร์รี่แม็กไกวร์เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมที่ฟอร์มหลุดและเล่นพลาดหลายครั้งในซีซั่นนี้ รังนิกต้องแก้ไขให้ทีมมีเกมรับที่เหนียวมากขึ้นโดยด่วน หากไม่อยากจบฤดูกาลโดยการหลุดพื้นที่ไปเล่นถ้วยยุโรป 4. หาประตูจากลูกตั้งเตะ ปีศาจแดงเป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ที่ยังทำประตูจากลูกเตะมุมไม่ได้เลย ทั้งที่มีตัวเปิดและคนคอยโหม่งทำประตูที่ไม่ธรรมดา แมนยูได้ประตูจากลูกเตะมุมครั้งสุดท้ายในเกมลีกเมื่อปีก่อน จากลูกโขกของแม็กไกวร์ในเกมแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 1-2 คารังเมื่อ 27 มกราคม ปี 2021 ไม่น่าเชื่อผ่านมา 400 กว่าวันแล้ว ปีศาจแดงยังหาประตูจากลูกเตะมุมไม่ได้เลย แม้จะจ้างผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มาติวเข้มแล้วก็ตาม นี่คืออีกจุดที่รังนิกควรแก้ไขโดยด่วน 5. กำหนดบทบาทบรูโน่ แฟร์นันด์ให้ชัดเจน ก่อนที่โรนัลโดจะหวนกลับมาค้าแข้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดรอบ 2 เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วนั้นบรูโน่ แฟร์นันด์สร้างผลงานเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งเรื่องของการยิงประตูและแอสซิสต์ รังนิกควรกำหนดบทบาทของบรูโน่ให้ชัดเจน โดยไม่ต้องจำเป็นจะต้องวิ่งพล่านไปทั่วทั้งสนาม หรือลงมาตัดเกมต่ำเกินไป ซึ่งเสี่ยงกับการโดนใบเหลือง ขณะที่พอสโคอดีตมิดฟิลด์ปีศาจแดงให้ความเห็นว่า ผมคิดว่าบรูโน่ แฟร์นันด์อาจเป็นปัญหาอยู่บ้าง เขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ เมื่อเขาเข้ามาที่สโมสรครั้งแรก เขายิงประตูได้มากมาย ทำแอสซิสต์ได้มากมาย แต่เขาอยู่ไปทั่วทั้งสนาม พอสโคตำนานแข้งผีแดง ยุให้ทีม ดึงราฟ ฮาเซนฮิวเทิลคุมทีมซีซั่นหน้าไปเลยหมดเรื่องหมดราว ชี้กุนซือนักบุญอาจเป็นคนที่ใช่ในการสร้างทีมใหม่ก็ได้ พอสโคตำนานมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงยุอดีตต้นสังกัดให้ดึงราฟ ฮาเซนฮิวเทิลผู้จัดการทีมเซาท์แฮมป์ตันมาเป็นกุนซือคนใหม่ในฤดูกาลหน้า เพื่อภารกิจในการสร้างทีมกลับสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งให้รู้แล้วรู้รอด ก่อนหน้านี้ฮาเซนฮิวเทิลเคยร่วมงานกับราฟ รังนิกมาแล้ว สมัยที่เจ้าตัวคุมเอเบเรซิก ซึ่งนายใหญ่ปีศาจแดงคนปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการฟุตบอล ซึ่งสโคที่ทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์ให้กับ BT Sport ในเกมดังกล่าวระบุว่านายใหญ่นักบุญนี่แหละ เหมาะจะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดซีซั่นหน้า ซึ่งเป็นช่วงที่รังนิกจะขยับไปเป็นที่ปรึกษาของสโมสร บางทีเขาอาจจะเป็นคำตอบที่ดีก็ได้ เขายังไม่เคยทำงานกับนักเตะชั้นนำในสโมสรที่ถูกคาดหวังว่าจะต้องคว้าแชมป์ แต่รู้อะไรไหม บางทีเวลานี้แมนยูอาจไม่ได้ถูกคาดหวังให้คว้าแชมป์ทันทีแล้ว มันอาจเป็นโอกาสให้สโมสรสร้างความเปลี่ยนแปลง หรือไม่ก็สร้างทีมขึ้นมาใหม่ มันชัดเจนว่าทีมต้องการนักเตะดาวรุ่งเข้ามาเสริม เพราะสโมสรตามหลังลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ไปไกลแล้ว พอสโคกล่าว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับดาวิด ดิเคอา ผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนตอบแทนผลงานยอดเยี่ยมต่อเนื่องในซีซั่นนี้ เดอะซันออนซันเดย์รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วางแผนเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้เดเคอารับไปพิจารณา เป็นผลมาจากการโชว์ฟอร์มเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมอีกหนึ่งฤดูกาลในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด เดเคอาซึ่งย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดเมื่อปี 2011 เป็นสมาชิกเพียงไม่กี่คนที่หลงเหลือมาจากช่วงเวลาของเซอร์เล็กเฟอร์กูสัน ได้ทำการต่อสัญญาฉบับปัจจุบันไปเมื่อ 16 กันยาปี 2019 ซึ่งเป็นสัญญาระยะเวลา 4 ปี ที่จะมีอายุจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2023 พร้อมเงื่อนไขขยายสัญญาเพิ่มอีก 1 ปี ไปสิ้นสุดในปี 2024 แม้จะไม่มีเรื่องความกดดันเรื่องอายุสัญญามากนัก แต่แมนยูจะรีบเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับผู้รักษาประตูรายนี้ เพื่อเป็นการตอบแทนผลงานที่ยอดเยี่ยม เซฟอุตลุด แม้จะไม่ติดท็อปชาร์ตผู้รักษาประตูที่ทำคลีนชีตมากที่สุด 10 คนแรกในฤดูกาลนี้ จนถึงช่วงเวลานี้ก็ตาม สาวกปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบนโลกออนไลน์เชื่อตรงกันว่าคริสเตียโนโรนัลโดถ่มน้ำลายใส่เพื่อนร่วมทีมรายหนึ่ง ระหว่างเกมพรีเมียร์ลีกที่ทีมของเขาเปิดรังเสมอเซาท์แฮมป์ตันเมื่อคืนที่ผ่านมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แต่ก็มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น เมื่อคริสเตียโนโรนัลโดดูเหมือนจะถ่มน้ำลายใส่แอนโทนี อีลังกาเพื่อนร่วมทีม โดยภาพจาก BT Sport แสดงให้เห็นปฏิกิริยาดังกล่าว ของโรนัลโดขณะยืนอยู่ข้างหลังกองหน้าดาวรุ่ง จนเห็นน้ำลายตกลงบนเสื้อของฝ่ายหลัง และดูเหมือนว่าอีลังกาจะไม่รู้ตัวโดยสิ้นเชิงกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ฟุตเทจดังกล่าวกลับกลายเป็นไวรัล บนโลกโซเชียลมีเดีย ทำให้คนดูออกอาการงุนงงกับสิ่งที่พวกเขาเห็น โดยมีความคิดเห็นอย่างเช่น ฉันแน่ใจว่า FA เห็นโรนัลโดถุยน้ำลายใส่อีลังกา และฉันคาดหวังว่าเขาจะได้รับการลงโทษที่สมควร นั่นเป็นการจงใจโดยไม่จำเป็นจริงๆหรือไม่ เรื่องนี้ต้องอธิบาย โรนัลโดเพิ่งถุยน้ำลายใส่อีลังกา แมนยูไนเต็ดเล่นแย่ขนาดนั้นเลยหรือ แต่ดูเหมือนว่าอีกคนจำนวนหนึ่งไม่น้อย ดูเหมือนจะสับสนว่า ฉันว่าฉันเห็นหรือมีใครเห็นไหม ว่าโรนัลโดถุยน้ำลายใส่หลังอีลังกาตอนท้ายเกม โรนัลโดเพิ่งถ่มน้ำลายใส่เพื่อนร่วมทีมของเขาเองเหรอ ในขณะที่อีกคนออกแนวประชดว่า อย่างน้อยเขาก็ยิงตรงกรอบครั้งหนึ่ง ฉันเห็นสิ่งนี้ในเกม และฉันคิดว่าฉันจินตนาการไปเอง แต่แล้วก็นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย อย่างไรก็ตาม การไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองจากอีลังกา ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวบ่งบอกเหตุการณ์ว่าไม่มีอะไรมากไปกว่าภาพลวงตาที่เกิดจากมุมกล้อง ตามที่ผู้ใช้ทวิตเตอร์บางคนชี้ให้เห็น ฉันคิดว่ามันเป็นแค่มุมกล้อง และโรนัลโดไม่ได้ถุยน้ำลายใส่อีลังกา ขณะที่อีกคนเสริมว่าดูชัดๆ โรนัลโดอยู่ไกลกว่าอีลังกา เขาไม่ได้ถุยน้ำลายใส่ โรนัลโดทำประตูไม่ได้เป็นเกมที่ 6 ติดต่อกัน ซึ่งเป็นการทำประตูไม่ได้ยาวนานที่สุดในระดับสโมสรของเขาในรอบ 12 ปี โดยที่แมนยูเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันที่โอลด์แทรฟฟอร์ด 1-1 เจดอน ซานโชซึ่งยิงประตูที่ 2 ของเขาใน 3 นัดรวมทุกรายการ และทำให้ทีมของราฟ รังนิกขึ้นนำหลังผ่านไป 25 นาที แต่เชดำทำประตูตีเสมอให้กับทีมเยือน หลังเล่นครึ่งหลังไปได้ 2 นาที ผลเสมอดังกล่าวทำให้แมนยูรั้งอันดับ 5 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก โดยมีคะแนนเท่ากับเวสต์แฮมยูไนเต็ดและห่างจากอันดับ 3 อย่างเชลซีอยู่ 7 แต้ม ยูริ ติเลมองปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่เลสเตอร์ซิตี้แล้ว สโมสรใหญ่พรีเมียร์ลีกรอลุ้นคว้าตัวในฤดูกาลหน้า ยูริ ติเลมองปฏิเสธข้อเสนอสัญญาใหม่จากเลสเตอร์ซิตี้ท่ามกลางข่าวความสนใจจากหลายสโมสรใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กองกลางทีมชาติเบลเยียมวัย 24 ปี มีสัญญาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ถึงกลางปี 2023 และตามข้อมูลจากการให้สัมภาษณ์ของเบรนแดน ร็อดเจอร์นายใหญ่ของทีมก็ยืนยันว่าทีมได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของผู้เล่น และยอมรับในเวลาเดียวกันว่านักเตะมีทางเลือกในเส้นทางอาชีพหลังจากทำผลงานได้ดีในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมา